หูบรีนี่มันเมืองขนมหวานนี่นา
แล้วสกายเลอร์หายไปไหนเนี่ย
ข้าเสกเจ้าเด็กจอมตะกะให้กลายเป็นขนมประดับเมืองของข้าไปแล้ว
เจ้าทั้งสองจะต้องตามหาดิปเปอร์ อมยิ้มรูปขวดนมกลิ่นผลไม้ให้ครบทั้ง4รสชาติ คำสาปของแม่มดจึงจะสลายไป
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ Brianna
บรีบรีจัดกระเป๋าเสร็จหรือยังเนี่ย เดี๋ยวเราไปสวนสัตว์ไม่ทันนะ
อ๋อ เสร็จแล้วค่ะ
ไปไปสกายเลอร์ครับไปกันเถอะครับ
ครับพี่เคท
วันนี้อากาศดีจังเลยเนาะ
จริงด้วยบรี
ว้าว ขนมดูน่ากินจังเลยครับพี่บีพี่เคท
สกายเลอร์อย่านะ ของใครก็ไม่รู้ เดี๋ยวเขาว่าเอา
ไม่เป็นไรครับพี่บี
เจ้าเด็กจอมตะกะบังอาจกินขนมของข้าอย่างนี้ต้องโดนลงโทษ
หูบรีนี่มันเมืองขนมหวานนี่นาน่ากินมากๆเลยอะ
อย่าเพิ่งตื่นเต้นสิคะพี่เคท แล้วสกายเลอร์หายไปไหนเนี่ย
ข้าเสกเจ้าเด็กจอมตะกะให้กลายเป็นขนมประดับเมืองของข้าไปแล้ว
เฮ้ยบรีแม่มดหายไปแล้วเรารีบไปตามหาสกายเลอร์กันเถอะ
ค่ะพี่เคทสกายเลอร์อยู่ไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิบรี
สวัสดีจ้ะ ถ้าเจ้าสองคนอยากช่วยน้องของเจ้าให้พ้นจากคำสาปและกลับออกไปจากเมืองขนมแห่งนี้ได้ เจ้าทั้งสองจะต้องตามหาดิปเปอร์ อมยิ้มรูปขวดนมกลิ่นผลไม้ให้ครบทั้ง4รสชาติ คำสาปของแม่มดจึงจะสลายไป
แล้วทำไมต้องเป็นอมยิ้มดิปเปอร์ล่ะ
ก็ถ้าเมื่อไหร่ที่แม่มดกินอมยิ้ม แม่มดก็จะอารมณ์ดีและหายโกรธนะสิ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
บรีงั้นเดี๋ยวเรารีบไปตามหาอมยิ้มดิปเปอร์กันเถอะ
ค่ะพี่เคท อยู่ไหนนะ
นี่พวกเจ้ากำลังตามหาอะไรอยู่หรอ
อ๋อ พวกเรากำลังตามหาอมยิ้มดิปเปอร์อยู่อะ
อมยิ้มดิปเปอร์หรอ เดินตรงไปตรงนั้นนะ แล้วเจ้าจะเจอไอติมยักษ์ อมยิ้มดิปเปอร์จะอยู่แถวนั้นแหละ
อ๋อ ขอบใจนะ
จ้า
เฮ้ยบรีนี่ไงไอติมยักษ์
ดิปเปอร์ดิปเปอร์ดิปเปอร์ เฮ้ย นั่นไง ดิปเปอร์รสส้ม แต่ หนูหยิบไม่ถึงอะค่ะ พี่เคทช่วยหยิบให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้สิบรี ได้มาแล้วบรี นี่ไง
พี่เคทค่ะ หนูขอลองชิมดิปเปอร์รสส้มหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ
ว้าว ดิปเปอร์รสส้มรสชาติหวานอมเปรี้ยว อร่อยมากๆเลยค่ะพี่เคท
บรีงั้นเดี๋ยวเรารีบไปตามหาอีกสามรสชาติกันเถอะ
ดีค่ะ
เฮ้ยเจออีกรสหนึ่งแล้วบรีบรี
คะ
พี่เคเจอแล้ว
โอ้จริงด้วยค่ะพี่เคท
ดิปเปอร์อมยิ้มกลิ่น blue raspberry ลองชิมดีกว่า ดิปเปอร์รสนี้อร่อยจังเลย
พี่เคทคะ เดี๋ยวเราไปหาดิปเปอร์ทางนู้นกันต่อดีกว่าค่ะ
พี่วีพี่เคทพี่วีพี่เคท
ฮะ เสียงคุ้นๆนะบรี
พี่วีพี่เคทช่วยผมด้วย
ฮะ เสียงสกายเลอร์เหรอ
สกายเลอร์อยู่ไหนอะ
สกายเลอร์
ผมอยู่ข้างหลังครับ
ไหนอะ
ไหนอะ
นี่ครับตรงนี้ครับช็อกโกแลต cake
ฮะ
ฮะ นี่สกายเลอร์เองเหรอ
ใช่ครับช่วยผมด้วยครับ
ทำไงดีอะบรี
งั้นเราต้องรีบไปหาอมยิ้มดิปเปอร์กัน
โอเคเดี๋ยวพี่เคทมานะ
ช่วยผมด้วยครับเร็วๆนะครับ
เฮ้ยบรีพี่เคสเจอดิปเปอร์อมยิ้มรสสุดท้ายแล้ว ดิปเปอร์อมยิ้มกลิ่นองุ่นก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยบรีอมยิ้มดิปเปอร์รูปทรงขวดนมเนี่ยพกพาสะดวกแถมทานได้ทุกที่เลยเนาะ
ใช่ค่ะพี่เคทแถมยังอร่อยทุกรสเลย พี่เคทเราหาอมยิ้มดิปเปอร์ครบทุกรสแล้ว แล้วแม่มดอยู่ไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิ
อ๋อ แม่มดเหรอ แม่มดอ่ะก็นั่งอยู่ที่บัลลังก์ของแม่มดน่ะสิ พวกเจ้าอ่ะแค่ต้องเดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาน่ะ
อ๋อขอบคุณนะบีบีไปกันเถอะ
เฮ้ย นี่ไงพี่เคทแม่มดอยู่นี่
ไปเลยไปเลย
เจ้าเด็กพวกนี้บังอาจมารบกวนเวลาพักผ่อนของข้าเลย
แม่มดพวกเราอมยิ้มดิปเปอร์ที่เจ้าชอบมาให้ นี่ไง
ว้าว อมยิ้มดิปเปอร์ส่งมาให้ข้าเดี๋ยวนี้
ถ้าเจ้าอยากได้อมยิ้มดิปเปอร์เจ้าต้องปล่อยตัวน้องข้าออกมาก่อนและแก้คำสาปให้พวกเราออกไปจากที่นี่สักที
ได้ข้าจะปล่อยตัวน้องของพวกเจ้าและแก้คำสาปให้
อ่ะ อมยิ้มดิปเปอร์
โอ้โห ดิปเปอร์อมยิ้มรูปขวดนมกินผลไม้ของชอบของข้า <laughs> เอาละพวกเจ้าทั้งสามคนออกไปจากเมืองขนมของข้าได้แล้วโอมนะจังงังพวกเจ้าทั้งสามคนออกไปจากเมืองขนมของข้าได้
เย้บรีสกายเลอร์เราออกจากเมืองขนมของแม่มดได้แล้ว
ขอบคุณพี่บีพี่เคสที่ช่วยผมไว้
ไม่เป็นไรครับสกายเลอร์ แต่คราวหน้าสกายเลอร์อย่าไปหยิบขนมของคนอื่นกินก่อนได้รับอนุญาตนะ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ ว่าแต่แม่มดได้อมยิ้มดิปเปอร์ไปทานแล้ว แล้วไหนของผมครับ
แหมสกายเลอร์นี่นะงั้นเดี๋ยวพี่เคกับพี่บีพาไปซื้อ
ซื้อที่ไหนครับ
อ๋อ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อทั่วไปจ้า
เย้ พี่บีพี่เคทไปซื้อกันดีกว่า
เฮ้บาย
ดิปเปอร์อมยิ้มอร่อยจริงๆเลย
Brianna.